สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่องมอมอเล่คลิปนี้ก็มาพูดถึงโมเมนต์ดีๆ เก็บตกบรรยากาศน่ารักน่ารักนะครับ ในสนามของซาริเย่ที่พบกับทีมดังวากิฟแบงค์ในนัดที่ผ่านมา ซึ่งอย่างที่เราได้เชียร์แล้วก็รับชมกันไปเลยนะครับ ว่าซาริเย่ไม่สามารถต้านทานวากิฟแบงค์ได้ แม้ว่าวากิฟแบงค์จะส่งตัวสำรองมานะครับ แต่ก็พ่ายไป สามต่อหนึ่ง เซตได้มา หนึ่ง เซตก็ถือว่าอย่างดีครับ ซึ่งคลิปนี้ก็จะมาพูดถึงโมเมนต์น่ารักนะครับ เป็นตอนที่ซาริเย่ขอเวลานอก ในขณะที่สาวๆซาริเย่กำลังฟังโค้ชอยู่อย่างขมักเขม้นนะครับ เพียวอัชราพรสาวไทยของเราก็มีการโผเข้ากอดกับเพื่อนๆร่วมทีมด้วยครับ เพื่อเป็นการให้กำลังใจสาวๆซาริเย่น่ารักอบอุ่นกันเสมอจริงๆครับ ทีมนี้ก็ถือว่าเป็นโมเมนต์ดีๆนะครับของสาวไทยของเรากับเพื่อนร่วมทีมซาริเย่สาวไทยของเราเป็นที่รักของเพื่อนร่วมทีมอยู่แล้วครับ ซึ่งก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับสาวไทยของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพียวหรือว่าบุ๋มบิ๋มขอให้ฟอร์มนั้นปังๆในนัดที่เหลือครับ